โอเคครับทุกคนคลิปนี้นะครับพี่จะมาเปิดกล่อง Titan Clockman นะซึ่งพี่นะครับก็ได้เตรียมไว้จำนวน 500 กล่องกว่าๆนะแต่เตรียมกลมแล้วก็คือ 500 กล่องนั่นแหละนะครับดู 500 กล่องฟาร์มนานมากเลยนะครับฟาร์มประมาณ 5 วันมั้งนะครับตกวันละ100 กล่องเลยทีเดียวนะครับก็เกินมานิดนึงหน่อยส่วนกล่องมันนี่ก็เก็บไว้ดีกว่า <laughs> ยังไม่เปิดนะครับคลิปนี้พี่จะมาเปิดแค่กล่อง Titan Clockman นั่นเองเนาะนะครับก็คลิปนี้พี่หวังไว้ก็อย่างน้อยขอ mythic ได้ไหม 500 ก็ขอ mythic ได้ไหมแค่ mythic ยังออกยากเลยนะครับ 0.1 นะ godly นี่ 0.01 ส่วนอัปเกรด Titan Clockman อยู่ 0.001 เลยนะโอ้โห ถ้าได้นี่คลิปนี้มีเฮเลยนะครับนะก็นะครับก่อนจะไปดูคลิปนะครับก็อยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์นะครับว่าคลิปนี้พี่จะเกลือหรือจะเปย์ไม่ใช่นะครับเปย์อะไรอะ อ่ะนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่เนาะนะครับถ้าใครกดแล้วก็อย่ามาเริ่มเปิดกันเลยดีกว่านะครับก็นี่เลย10 กล่องประเดิมก่อนเลยนะครับ10 กล่องแรกยังไงเอ่ยตืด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 โอ้โห เกลือล้วนนะครับไม่มีอะไรผสมเลยนะครับ นี่พี่ก็ใส่นี่มาด้วยนะใส่ Titan Clockman ธรรมดานะครับมาเสริมดวงด้วย6ตัวพอดีอ่ะมา10 กล่องที่2นะครับไปนะครับเฮ้ยพี่เห็นสูตรแบบเดินเปิดอยู่นะเดี๋ยวลองพี่ลองใช้สูตรนี้เดินเปิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห <laughs> มีแต่ตัวธรรมดาอ่ะนะครับไปต่อ รอบที่3ตึ๊ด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 อุ้ยมีตัว Legendary ใช่ปะอันนี้ใช่ตัว Legendary ไหมเอ้ยใช่ว่ะเอาเรื่องนะครับมาแล้วนะครับกล่องรอบที่3นะครับอ่ะรอบที่4นะครับรอบที่5ไปเลยพร้อมกัน2อันตึ๊ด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  ยังไง Titan Clockman ตัวเบิ่มปุ๊บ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  <laughs> ไม่มีตัวเบิ่มเลยคือถ้าได้อัปเกรด Titan Clockman นี่น่าจะตัวใหญ่ปะตัวมันใหญ่อะมันน่าจะแบบกล่องใหญ่ไหมน่าจะใช่นะพี่ว่าก็ไม่เคยได้เหมือนกัน <laughs> ก็ไม่เคยได้กล่องใหญ่เลยนะโอ้โห ระเบิดรัวๆนะครับรอบที่เท่าไหร่ละ6ปะ6หรือ7ไม่รู้นะครับเปิดไปเรื่อยๆนะครับมา ปุ๊บปุ๊บขอหน่อยตัวแดงก็ได้คลิปนี้ขอตัวแดงก็ได้ EP แรกประเดิมตัว mythic ไป ให้น้องๆเขาแบบรู้ว่าพี่ชายคนนี้ก็มีดวงเหมือนกัน <laughs> ไอ้ปึ๊บโอ้โหได้แต่เกลือเดี๋ยวเราเปลี่ยนที่สุ่มกันบ้างดีกว่าสุ่มที่ไหนดีอะอันนี้มันล็อบบี้เดิมใช่ไหมนี่เราไปสุ่มในอีเวนต์ Clockman ดีกว่านะครับเผื่อมันจะออกนะ ก็มา รอบแรกอุ้ยเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงตกใจนึกว่าไม่มีใครอยู่เลย เปิดครับรัวๆ2อันติด3อันติดครับไปอุ้ยตัว legend มาแล้วตัว legend อะไรอะตัว mythic มาแล้วครับตัวหนึ่ง
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ
เอาเรื่อง มาแล้วครับ mythic 1ตัว 0.1 ใช่ไหม เออมาล่ะเอาเรื่องก่อนเฮ้ยในนี้เหมือนจะบูทดวงวะเนี่ย <laughs> ป๋าเปิดรัวๆปุ๊บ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 ต้องนี่เลยร้านBew Pakorn มีบริการหลาย map มากมายไม่ว่าจะเป็นตัวละครจาก map Toilet Tower Defense ตัวละคร map Skibidi Tower Defense หรือแม้แต่ ID ไก่ตันประฟุตก็มีนะจ๊ะ วิธีเติมต่างก็แสนง่ายง่ายมีทั้ง True Money Wallet และธนาคารเลยบริการส่งไวไร้เกียร์แน่นอนร้านเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียวโอ้โหโคตรนานลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะจ๊ะ ไหนดูดิได้อะไรบ้างตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอ้โห โอ้โหไม่มีตัวอะไรเลย เฮ้ยแต่เราได้มาแล้วใช่ไหมไหนดูสิลาร์ดคอกแมนว่ะ ลาร์ดคอกแมนของเรา อยู่ไหนวะเนี่ยตัว mythic ใช่ไหมตัว mythic เนี่ยลาร์ดคอกแมนโอ้ยอุ้ยค่าวาง500หรอเขาน่าจะถูกมากเลยนะอ่ะมาครับเปิดกันต่อดีกว่า ไปไปไปยาวๆปึ๊บรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ เฮ้ยเราไปเปิดบนนี้ไหมเออขึ้นได้ป่ะ เออขึ้นไปเปิดแบบพี่ไททันคาเมล่าแมนอุ้ยขึ้นได้ว่ะมาทุกคนเรามาเปิดกันบนนี้ดีกว่ามานี่เลย <laughs> ไปรอบที่ไม่รู้เหมือนกันพี่ไม่ได้นับ ไปครับอุ้ยเปิดรอบที่2ติดต่อกัน3รอบติดต่อกัน <laughs> อุ้ยตัว legend มา4ตัวเลยว่ะ เอ้ยมาปะเนี่ย ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีตัวเหลืองๆเลยนะเออไปครับเปิดต่อ เปิดต่อ ยังไงยังไงต้องมาแล้วเปล่า อย่างน้อยก็ขอเชฟกันก็ได้เชฟมาไหม <laughs> ไม่มีเลยนะไม่มีเชฟเลยอ่ะเปิดต่อนะครับไป เปิดอีกเดี๋ยวเราไปเปิดที่ Trading Plaza อีกดูไหมเออนะครับเดี๋ยวเปิดอีกสัก5รอบแล้วกันเดี๋ยวเราจะไปเปิดที่ Trading Plaza ต่อนะครับ ไปอีกสัก5รอบไป อ่ะ1 2 3 4แล้วก็5มานะครับ5กล่อง เปิดในนี้ปุ๊บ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 โอ้โหไม่มีตัวนั้นเลย <laughs> ยังไง โอ้โหเรียบร้อยเกลือ <laughs> เกลือล้วนไม่มีอะไรผสมไปเดี๋ยวเราไปเปิดที่ Trading Plaza ดีกว่านะครับเพื่อแบบอาจจะดวงดีไง Trading Plaza เออแล้วก็ต้องแบบเปลี่ยนที่ไปเรื่อยนะครับ
A few moments later.
ก็ถ้าได้เนี่ยเดี๋ยวพี่ว่าแจก hyper ดีไหม <laughs> ถ้าได้อัปเกรดได้นะคอมแมนนี่พี่แจก hyper เลยเออเอามา จะได้หรือเปล่าก่อนเถอะ <laughs> จะได้ก่อนหรือเปล่าอุ้ยรอบที่เราเปิดไปปุ๊บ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  ยังไงปุ๊บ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 โอ้โหตัว legend ออกรัวๆเลยนะครับส่วนตัว godly กับไอ้นั่นไม่ค่อยออกเลยนะไป1 2แล้วก็3ไปยังไงครับตึ๊ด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 โอ้โห เกลือล้วนแหม โอ้โห อ่ะอย่างน้อยตัว Legendary ก็ออกบ่อยอยู่นะ ออกทุกกล่องเลยมั้งที่เราเปิดนะครับอ่ะเปิดไปอีกรอบนึงเฮ้ยนี่ไงมีคนเปิดอยู่ไหนดูดิ เออเกลือเหมือนกันเลย <laughs> เกลือเหมือนกันเลยเพื่อนโอ้โห มาเปิดอีก นี่แหละเปิดตรงคนเยอะๆนะครับ คนจะได้มุงดูไง แล้วก็เปิดอีกรอบหนึ่ง ยังไงครับ แล้วก็โอ๊ยเปิดไม่ได้อะอ๋อนี่ไงเปิดได้ปุ๊บ ไม่มีกล่องใหญ่เลยนะ ที่เห็นมานี้ไม่มีกล่องใหญ่เลยนะ มีแต่กล่องธรรมดานะครับอ่ะเปิดไปต่อเรื่อยๆนะครับ เปิดอีกรอบนึงมา ยังไง ต้องมาหรือเปล่าปึ๊บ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 ตืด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 โอ้โห ไม่มาเลย <laughs> เรท drop 0.001 ออกโคตรยากนะครับคือแต่ตรงนี้เราอาจจะได้ก็ได้นะครับ แต่ว่าไปมา โอ้โห <laughs> กล่องแบบสั่นนานๆหน่อยก็ได้นะครับ แบบตืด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 มาเฮ้ยโอ้โหเฮ้ย ยังไงอ้าวอ๋อกล่องแม่ง delay <laughs> กล่องแม่ง delay เอ้ยใครเปิดอ่ะ เอ้ยอ๋อเกลือเหมือนกัน <laughs> มาครับ เปิดต่อ จัดไปต่อครับ ยังไงสองรอบนี้ปึ๊บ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 ไม่มีอันนี้ โอ้โหไม่มีเหมือนกัน <laughs> ไม่มีเหมือนกันเลย อ่ะ มานะครับ ไป อีกสักรอบหนึ่งลองเปิดทีละกล่องไหมเออเดี๋ยวพี่ลองเปิดทีละกล่องดูปึ๊บทีละหนึ่งกล่องนะครับ แล้วก็เดินเปิดไปทีละกล่อง ทีละกล่อง <laughs> สามใช่ไหม4อันนี้5อันนี้6 7 8 9แล้วก็ กล่องที่10ปึ๊บ ยังไง <laughs> มาหรือเปล่าอุ้ยหันจอไม่ได้ด้วยเวลาเปิดอะเออหันจอไม่ได้โอ้โหน่าจะเกลือหมดโอ้โหไม่มีเลย <laughs> เอามาเปิดทีละ10กล่องเหมือนเดิมนะครับดีละไปนะครับ ยังไงยังไงจังหวะนี้อุ้ยมีกล่องตกน้ำ3กล่องมาแล้วหรือเปล่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้โห <laughs> มีแต่ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> อุ้ยตัว Legendary มาบ่อยนะครับ มาทุกรอบเลย รอบละตัว2ตัว โอ้โหเรียบร้อย <laughs> เกลือ เกลือตาม step แหม ขอหน่อยก็ไม่ได้ แบบอยากให้มี EP ต่อไปใช่ไหมล่ะเกมมันรู้เลย <laughs> ช่วงนี้อยากให้มี EP ต่อไปแน่เลยนะครับแหมกลัวจะแบบหมดคอนเทนต์อะสิใช่ไหมล่ะ <laughs> กลัวจะหมดคอนเทนต์อะสิใช่ไหมล่ะเกมเขาก็เลยแบบ ออกยากหน่อยเออ ไปครับโอ้โห แหม <laughs> อุ้ยจะหมดแล้วอะ ไปเหลือกี่กล่องวะเนี่ย เหลือไม่ถึง10แล้วป่ะเปิดได้ทีละกล่องแล้วไป โอ้โห เกลือ <laughs> ออกแค่ mythic ตัวเดียวก็ถามจริง500กล่องเลยนะ mythic ตัวเดียวงอ ถามจริง มาหน่อยเถอะมาหน่อยมาหน่อย3กล่องสุดท้าย จะหมดแล้ว อุ้ย4กล่องนี่ว่าเอามาอีก2กล่อง ปึ๊บ ปึ๊บ กล่องสุดท้ายไปปึ๊บมาแล้วจังหวะนี้กล่องสุดท้ายของเรา ตื้อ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  โอ้หมดคำจะพูด
ใช้ยาสีฟันอะไรคะเนี่ย
เกลืออยู่แล้วครับ
เบิร์ดคำสิว่า500กว่ากล่องนะครับโอ้โหเรามาดูผลประกอบการกันดีกว่าครับนึงนะ อ่ะมาผลประกอบการ <laughs> ได้ Large Clockman มาตัวเดียวคุ้มไหมเนี่ย500กล่องได้ Large Clockman ตัวเดียวนะครับ นอกนั้นนี่คือไม่มีเลย <laughs> มีตัว Legend นี่ได้เป็นโอ้โห50กว่าตัวถึงไหมเนี่ยประมาณ 30-40 ตัวนะครับนอกนั้นก็เกลือล้วน <laughs> ตัว epic บ้างนะครับตัว rare บ้างโอ้โหเกลือจริงๆ เพิ่ง EP แรกไงเกมก็อยากแบบให้มี EP ต่อไปใช่ไหมล่ะ ถ้าใครอยากให้ EP ต่อไปมาเร็วๆนะครับก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับพี่ขอสัก50ไลค์นะครับถ้าถึง50ไลค์เดี๋ยวพี่มาต่อให้เลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่มาต่อให้เลยนะครับเผื่อใครจะอยากดูพี่เปิดเกลือต่อนี่เองเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน EP ต่อไปแล้วกันนะถ้ามีนะครับ บ๊ายบายครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
Audio Jungle.